วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเอ่อสองสุดยอดม้าแข่งญี่ปุ่นที่ไม่ได้เป็นแค่นักกีฬาธรรมดานะครับ
ค่ะ ต้องเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมเลย
ใช่ครับทั้งคู่เนี่ยได้รับการขนานนามจากจ็อกกี้คู่ใจคนเดียวกันเลยว่า เป็นม้าที่สมบูรณ์แบบ
คนหนึ่งคือราชินี Almoneye ส่วนอีกคนคือราชัน Equinox ค่ะ
สองชื่อนี้คือที่สุดของยุคสมัยจริง ๆ ครับ การที่ม้าที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เกิดขึ้นมาไล่เลี่ยกัน แถมยังมาจากฟาร์มเดียวกันอีก
อืม มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะ
นั่นแหละครับ คือประเด็นหลักของเราวันนี้ เราจะมาสำรวจกันว่าอะไรคือสูตรสำเร็จเบื้องหลังพวกมัน โดยใช้ข้อมูลจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งบันทึกสถิติ บทวิเคราะห์อุตสาหกรรมเพาะพันธุ์ม้า ไปจนถึงรากฐานทางประวัติศาสตร์
คือเราอยากจะทำความเข้าใจว่าพันธุกรรม กลยุทธ์ทางธุรกิจ แล้วก็วัฒนธรรมป๊อปเนี่ย มันหลอมรวมกันจนสร้างตำนานเหล่านี้ขึ้นมาได้ยังไง
ใช่เลยครับ
เพราะเรื่องของ Almoneye กับ Equinox เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องชัยชนะในสนามแข่ง แต่มันคือบทสรุปการเดินทางของวงการม้าแข่งญี่ปุ่นที่แบบวางแผนมาหลายสิบปี
จนก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลก
ถูกต้องค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ราชินีผู้เปิดศักราชนี้ก่อนเลยดีกว่าครับ Almoneye
ได้เลยค่ะ เธอเป็นม้าตัวเมียสีเบย์เกิดปี สองพันสิบห้า พ่อของเธอก็คือลอร์ดคานาโลวาซึ่งก็เป็นสุดยอดม้าสปรินเตอร์ในตำนาน
อืม สถิติของเธอนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ ลงแข่ง สิบห้า ครั้งชนะไป สิบเอ็ด ครั้ง ทำเงินรางวัลรวมไปกว่า หนึ่งจุดเก้า พันล้านเยน
หนึ่งจุดเก้า พันล้านเยน ตัวเลขนี้มันบอกอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับ ทั้งความสามารถของม้าเอง และก็ขนาดของเงินรางวัลในวงการม้าแข่งญี่ปุ่น
จริงด้วยครับ และในปี สองพันสิบแปด เธอก็สร้างชื่อกระหึ่มเลย ด้วยการเป็นม้าตัวเมียตัวที่ ห้า ในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์ สาม รายการใหญ่ หรือที่เรียกว่า Japanese Fillies Triple Crown ได้สำเร็จ
ซึ่งเป็นเกียรติยศสูงสุดสำหรับม้าตัวเมียอายุ สาม ปีเลยครับ
ครับผม แต่สิ่งที่ทำให้ Almoneye เป็นมากกว่าแค่ม้าเก่ง คือ moment ที่เธอก้าวไปสู่ระดับตำนาน นั่นคือการแข่ง Japan Cup ในปีเดียวกัน
อ๋อ เรสนั้นเอง
ใช่ค่ะ เธอไม่ได้แค่ชนะ แต่เธอทำลายสถิติโลกในระยะ สองพันสี่ร้อย เมตร ด้วยเวลา สอง นาที ยี่สิบจุดหก วินาที
โห
คริสตอฟเลอแมร์จ็อกกี้คู่ใจของเธอถึงกับให้คำนิยามสั้นๆ แต่ทรงพลังว่า เธอคือ perfect
คำว่าสมบูรณ์แบบจากปากจ็อกกี้ระดับโลกนี่ มันต้องมีความหมายพิเศษมาก ๆ เลยนะครับ มันคืออะไรกันแน่ ความเร็ว ความแข็งแกร่ง หรือว่า
เลอแมร์บอกว่ามันคือทุกอย่างรวมกันค่ะ ทั้งพละกำลัง ความเร็วที่ระเบิดออกมาได้ถูกจังหวะ และที่สำคัญที่สุดคือสภาพจิตใจ
จิตใจ
ค่ะ เธอเป็นม้าที่นิ่งและฉลาดมากในสนามแข่ง และจุดที่พิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของเธอได้ดีที่สุด คือการกลับมาชนะเจแปนคัพเป็นครั้งที่ สอง ในปี สองพันยี่สิบ
Race สุดท้ายในอาชีพของเธอเลยนี่ครับ ผมจำได้ว่า race นั้นถูกเรียกว่า Race of the Century การแข่งขันแห่งศตวรรษเลย
ใช่ค่ะ บรรยากาศตอนนั้นตึงเครียดมาก เพราะเธอต้องเจอกับแชมป์ Triple Crown ที่ยังไม่เคยแพ้ใครอีก สอง ตัวคือ Contrail กับ Daring Pact
อืม คือเป็นการเจอกันของ สาม แชมเปี้ยนแห่งยุค
แต่สุดท้าย Almond Eye ในวัย ห้า ปี ก็ใช้ประสบการณ์และความเก๋าเอาชนะม้ารุ่นน้องไปได้อย่างสวยงาม เป็นการปิดฉากอาชีพที่สมบูรณ์แบบสมชื่อจริง ๆ ค่ะ
การมีม้าที่ถูกเรียกว่าสมบูรณ์แบบอย่าง Almond Eye เนี่ย มันก็ยากที่จะหาใครมาเทียบแล้วนะครับ แต่ที่น่าเหลือเชื่อคือ แทบจะทันทีที่เธอ retire ก็มีม้าอีกตัวก้าวขึ้นมา
แล้วก็ถูกยกย่องด้วยคำเดียวกันจากจ็อกกี้คนเดียวกันด้วย
Equinox ครับ
เหมือนกับว่าตำนานบทเก่าเพิ่งจบ ตำนานบทใหม่ก็เริ่มขึ้นทันทีเลยค่ะ Equinox เป็นม้าตัวผู้สีน้ำตาลเกิดปี สองพันสิบเก้า พ่อของเขาก็คือคีตาซันแบล็ก
ขวัญใจมหาชนเลยนะครับคิตซันแบล็กเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นแชมป์ จี วัน ถึง เจ็ด สมัย
สถิติของ Equinox นี่ยิ่งน่าทึ่งเข้าไปอีกนะครับ ลงแข่งแค่ สิบ ครั้งชนะไป แปด แถมยังทำเงินรางวัลแซงหน้ารุ่นพี่ไปอีก กลายเป็นม้าที่ทำเงินรางวัลสูงสุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น
ด้วยตัวเลขกว่า สองจุดสอง พันล้านเยน และแน่นอนค่ะ เขาได้รับการจัดอันดับให้เป็นม้าแข่งที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม
ครับผม
สิ่งที่ทำให้ Equinox พิเศษและเป็นที่จดจำ คือสไตล์การวิ่งที่เหมือนหลุดออกมาจากหนังเลยค่ะ มี race หนึ่งที่แฟน ๆ พูดถึงกันไม่หยุดคือเทนโนโชฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบสอง
อ๋อ ผมเคยดูคลิปนั้น มันให้ความรู้สึกสิ้นหวังเลยนะ
ใช่ไหมคะ คือมีม้าตัวหนึ่งชื่อพันธลัสซาควบนำแบบทิ้งห่างไปไกลมาก
ไกลแบบไม่เห็นฝุ่นเลยครับ
ในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยนำอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ช่วงตัว ซึ่งในการแข่งม้าถือว่าแทบจะแพ้ไปแล้ว
ดูยังไงก็ไล่ไม่ทันแน่ ๆ ครับ
ผู้บรรยายเองก็แทบจะยกแชมป์ให้ไปแล้ว แต่ใน ยี่สิบ เมตรสุดท้าย Equinox กลับระเบิดพลังออกมาแบบที่ไม่มีใครคาดคิด
วิ่งเหมือนติดจรวดเลย
ใช่ค่ะ ไล่บดช่องว่างเข้ามาเรื่อยๆ จนแซงเข้าเส้นชัยไปได้แบบเฉียดฉิว มันคือภาพที่น่าเหลือเชื่อมากจริง ๆ
และปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีที่เขายืนอยู่บนจุดสูงสุดอย่างแท้จริง
ใช่ค่ะ เขาชนะทุกรายการที่ลงแข่งแบบไร้เทียมทานเลย ตั้งแต่ไปคว้าแชมป์ที่ต่างประเทศในรายการดูไบชีมาคลาสสิก กลับมาปกป้องแชมป์คาคารุสุกะคีเนน
แล้วก็ปิดท้ายด้วยการทำลายสถิติเวลาในรายการเทนโนโชฤดูใบไม้ร่วง
ด้วยเวลา หนึ่ง นาที ห้ ห้าสิบห้าจุดสอง วินาที ซึ่งเร็วจนน่าตกใจ และแน่นอนคริสตอฟเลอแมร์ก็มอบคำว่า perfect ให้กับเขาเช่นกันค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนเรากำลังพูดถึงยอดมนุษย์ในร่างม้าเลยนะครับ ซึ่งมันก็พาเรามาสู่คำถามสำคัญว่า อะไรคือปัจจัยที่สร้างม้าที่สมบูรณ์แบบนี้ขึ้นมา โดยเฉพาะเมื่อรู้ว่าทั้งสองตัวมาจากฟาร์มเดียวกัน
Northern Farm ค่ะ
ใช่ครับ มันเหมือนมีสูตรลับอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลัง
คำว่าสูตรลับนี้ใกล้เคียงมากค่ะ Northern Farm คือฟาร์มที่ทรงอิทธิพลที่สุดในญี่ปุ่น และพวกเขากำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ในช่วงนั้นพอดี แหล่งข้อมูลของเราใช้คำว่า ภาวะสุญญากาศ
สุญญากาศ
ค่ะ ในวงการพ่อพันธุ์ม้า หลังจากที่ Deep Impact สุดยอดพ่อพันธุ์ม้าแห่งยุคเสียชีวิตไปในปี สองพันสิบเก้า
Deep Impact นี่คือชื่อที่ยิ่งใหญ่มากในวงการเลยนะครับ
ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ และที่สำคัญคือในปีเดียวกันนั้น King Kamehameha พ่อของลอร์ดคานาโลอา ซึ่งก็คือพ่อของ Almoneye อีกที
อ้าว ก็เสียชีวิตลงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มันคือการสูญเสียสองเสาหลักของวงการเพาะพันธุ์ม้าญี่ปุ่นไปพร้อมๆกันเลย ทำให้ทุกฟาร์มต้องเร่งหาเลือดใหม่เข้ามาทดแทน
เดี๋ยวนะครับ นี่หมายความว่าวงการทั้งวงการฝากความหวังไว้กับสายเลือดแค่ไม่กี่สายเหรอครับ มันไม่เสี่ยงไปหน่อยเลยในแง่ความหลากหลายทางพันธุกรรม
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนั่นคือความกังวลที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในตอนนั้น ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับงานวิจัยเรื่อง inbreeding หรือการผสมเลือดชิดที่ชี้ว่าสายเลือดของ Sunday Silence
พ่อของ Deep Impact
ใช่ค่ะ และสายเลือดของ Northern Dancer มีอิทธิพลอย่างสูงต่อม้าแข่งญี่ปุ่นในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา การมีพ่อพันธุ์ที่โดดเด่นไม่กี่ตัว มันช่วยยกระดับคุณภาพม้าได้เร็วก็จริง แต่มันก็มีความเสี่ยงอย่างที่คุณว่า
แล้วโอ้ก็แก้ปัญหานี้ยังไงครับ
พวกเขาใช้กลยุทธ์สองทางค่ะ หนึ่ง คือมองออกไปข้างนอก มีการนำเข้าพ่อพันธุ์ชั้นยอดจากอเมริกาเหนือเพื่อเพิ่มความเร็ว
อ๋อ
เช่น Bricks and Mortar หรือ Drifong และ สอง คือมองเข้ามาข้างใน เพื่อดูว่าสายเลือดญี่ปุ่นที่มีอยู่จะพัฒนาต่อไปได้ยังไง และนี่คือจุดที่น่าสนใจมาก เพราะ Lord Kanaloa พ่อของ Almond Eye
และคิตซันแบล็กพ่อของ Equinox
ก็คือคำตอบนั่นค่ะ พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าสายเลือดญี่ปุ่นเองก็แข็งแกร่งพอ และถ้าสืบลึกลงไปอีก คิตซันแบล็กก็คือลูกของ Black Tie ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ ๆ ของ Deep Impact นั่นเอง
โห เหมือนเป็นการต่อยอดจากมรดกเดิม แต่ก็เปิดรับสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาด้วย เป็นการวางแผนที่ซับซ้อนมากนะครับ
ถูกต้องค่ะ ความสำเร็จของ Almond Eye และ Equinox คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่ากลยุทธ์นี้ได้ผล
การวางแผนที่ล้ำลึกขนาดนี้ แสดงว่ากีฬาแข่งม้าต้องสำคัญกับคนญี่ปุ่นมากจริง ๆ นะครับ เราลองย้อนไปดูรากฐานทางวัฒนธรรมกันบ้างดีกว่า
ได้เลยค่ะ
จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย การแข่งม้าสมัยใหม่ในญี่ปุ่น เริ่มปี หนึ่ง พันแปดร้อยหกสิบสอง ที่โยโกฮาม่า โดยชาวอังกฤษ แต่กลับได้รับความนิยมจากคนญี่ปุ่นเร็วมาก ขณะที่ว่าจักรพรรดิเมจิยังเคยเสด็จทอดพระเนตรถึง สิบสี่ ครั้ง
มันคือการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมตะวันตกที่เข้ามาใหม่ กับความผูกพันดั้งเดิมที่คนญี่ปุ่นมีต่อม้าอยู่แล้วค่ะ ม้าไม่ได้เป็นแค่สัตว์เพื่อการแข่งขัน แต่ปรากฏอยู่ในวัฒนธรรมและศาสนามานานหลายร้อยปี
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างพิธีกรรมยาบุซาเมะที่เป็นการยิงธนูบนหลังม้าอย่างสง่างาม หรือแม้แต่ในเทศกาลโอบง ก็ยังมีโชริอุมะ หรือม้าแตงกวากับบัวมะเขือม่วง ที่เชื่อว่าเป็นพาหนะให้วิญญาณบรรพบุรุษ
ความผูกพันทางจิตวิญญาณแบบนี้นี่เอง ที่ทำให้มันเป็นมากกว่าแค่การพนัน
แน่นอนค่ะ และมันก็ส่งผลมาถึงความคลั่งไคล้ในยุคปัจจุบันด้วย รายการอย่างอาริมาทิเนนเนี่ย ถือเป็นรายการที่มีวงเงินพนันหมุนเวียนสูงที่สุดในโลกรายการหนึ่งเลย
แต่ผมได้ยินมาว่ามันมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่ทำให้มันพิเศษกว่าที่อื่นคือ เจ อาร์ เอ หรือสมาคมแข่งม้าแห่งประเทศญี่ปุ่น เปิดโอกาสให้แฟนๆโหวตเลือกม้าที่อยากให้ลงแข่งด้วยตัวเอง
เดี๋ยวนะครับ ให้แฟนๆโหวตเลือกม้าเองเลยเหรอครับ นี่มันเหมือน All Star Game ของวงการบาสเกตบอลเลยนะ
ใช่เลยค่ะ เขาต้องการให้มันเป็นการแข่งขันของทุกคนอย่างแท้จริง มันสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของ และมีส่วนร่วมให้กับแฟน
โห สุดยอด
ๆ และด้วยความผูกพันที่ลึกซึ้งขนาดนี้ การที่ม้าตัวหนึ่งจะได้รับการยอมรับเข้าสู่หอเกียรติยศ เจ อาร์ เอ Hall of Fame จึงถือเป็นเกียรติยศสูงสุดที่แฟน ๆ ให้ความสำคัญมาก
ซึ่งก็มีเรื่องดราม่าที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Almoneye ในประเด็นนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก คือในปีแรกที่เธอมีสิทธิ์ได้รับการเสนอชื่อ ปรากฏว่าเธอไม่ได้รับเลือก
อ้าว ทำไมล่ะครับ
คะแนนโหวตไม่ถึงเกณฑ์ค่ะ ทำให้เกิดการถกเถียงครั้งใหญ่ในหมู่แฟน ๆ และสื่อมวลชน ว่ากระบวนการคัดเลือกมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำไมม้าที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ถึงไม่ได้รับเลือกทันที
โห แสดงว่าแฟน ๆ รักและผูกพันกับเธอมากจริง ๆ นี้ยิ่งตอกย้ำว่า ม้าแข่งในญี่ปุ่นเป็นเหมือนคนดังหรือไอดอลคนหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในช่วงสุดท้ายของอาชีพพวกเขากันบ้างครับ
ได้ค่ะสำหรับ Almoneye เธอมีพิธีอำลาสนามที่ยิ่งใหญ่และน่าประทับใจมาก มีแฟน ๆ ที่โชคดีจากการจับสลากได้เข้าร่วมงาน สองพันห้าร้อย คน
อืม
คริสตอฟเลอแมร์ได้กล่าวสุนทรพจน์ยกย่องเธอว่า เป็นม้าที่มหัศจรรย์ผู้เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เป็นภาพที่ซาบซึ้งมากค่ะ
ส่วน Equinox หลังจากชนะ Japan Cup ก็ประกาศ retire ทันทีแบบไม่มีใครคาดคิด แล้วก็ถูกขายให้กับ Shadai Stallion Station เพื่อทำหน้าที่พ่อพันธุ์ต่อ
ด้วยค่าตัวเริ่มต้นที่สูงเป็นประวัติการณ์ถึง ยี่สิบ ล้านเยนต่อการผสมพันธุ์หนึ่งครั้ง
ยี่สิบ ล้านเยน เท่ากับค่าตัวของคิตาซันแบล็กพ่อของเขาเองเลย
ใช่ค่ะ นี่คือมรดกที่จับต้องได้ที่พวกเขาทิ้งไว้ Almoneye สร้างมาตรฐานใหม่ให้ม้าตัวเมีย ส่วน Equinox ก็ก้าวข้ามมาตรฐานนั้นไปอีกขั้น ประกาศให้โลกรู้ว่าม้าที่ผลิตในญี่ปุ่น คือเบอร์หนึ่งของโลกอย่างแท้จริง
แต่มรดกของม้าเหล่านี้ไม่ได้จบอยู่แค่นั้นใช่ไหมครับ มันยังถูกส่งต่อไปอย่างวัฒนธรรมป๊อปสมัยใหม่ด้วย โดยเฉพาะผ่านเกมที่ชื่อว่า Uma Musume Pretty Derby
เป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งมากค่ะ เกมนี้คือการนำม้าแข่งในตำนานของญี่ปุ่น มาสร้างเป็นตัวละครสาวน้อยน่ารัก ให้ผู้เล่นได้ฝึกฝนและส่งลงแข่ง
ฟังดูอาจจะแปลกๆนะครับ แต่ประสบความสำเร็จถล่มทลายเลย
และกลายเป็นประตูให้คนรุ่นใหม่ที่ไม่เคยสนใจการแข่งม้ามาก่อน ได้เข้ามาเรียนรู้และผูกพันกับประวัติศาสตร์ของวงการนี้
ผมเห็นข้อมูลจากกระทู้ใน Reddit ที่แฟนๆ เกมคุยกันเรื่องสายเลือดของม้าในเกม ซึ่งมันอ้างอิงจากม้าตัวจริงทั้งหมด พวกเขาถกกันอย่างจริงจังว่าสายเลือดของ Thunder Silence ส่งผลกระทบต่อฟาร์มเมจิโร่ยังไง
ใช่ค่ะ หรือทำไมตัวละคร Grass Wonder ถึงเป็นคู่ปรับกับ Special Week มันคือความรู้ระดับลึกที่ปกติแล้วจะมีแต่แฟนพันธุ์แท้เท่านั้นที่รู้
ไม่น่าเชื่อเลย
และนั่นคือสิ่งที่ฉันคิดว่าเป็นรูปแบบใหม่ของการสืบทอดตำนาน มันคือการสร้างชีวิตที่สองให้กับม้าในตำนานเหล่านี้ อย่าง Grass Wonder ม้าตัวจริงเพิ่งเสียชีวิตไปในวัย สามสิบ ปี แต่เรื่องราวของเขาไม่ได้ตายไปด้วย
มันยังคงถูกเล่าขานต่อไปในโลกดิจิทัล
ถูกต้องค่ะ ที่ซึ่งคนรุ่นใหม่สามารถเข้าถึงและมีปฏิสัมพันธ์ด้วยได้ มันทำให้ตำนานเหล่านี้มีลมหายใจและไม่เคยจางหายไป
น่าคิดมากครับ เมื่อก่อนเราอาจจะจดจำนักกีฬาในตำนานผ่านสถิติ ภาพถ่ายขาวดำ หรือคลิปวิดีโอเก่าๆ แต่วันนี้เรื่องราวของ Almoneye หรือ Equinox กำลังส่งต่อผ่านสื่อที่ผู้คนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนั้นได้จริง ๆ
และนี่คือบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดค่ะ สิ่งที่เราเห็นในญี่ปุ่นคือพิมพ์เขียวของมรดกแห่งวงการกีฬายุคใหม่ มันไม่ใช่แค่การสร้างสถิติที่ถูกจารึกไว้ในหนังสืออีกต่อไป แต่เป็นการสร้างเรื่องเล่าที่ส่งต่อข้ามรุ่น
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้เราคิดต่อนะครับ
ใช่ค่ะ การที่ตำนานถูกเล่าขานและสร้างขึ้นมาใหม่ผ่านวัฒนธรรมป๊อปในลักษณะนี้ จะเปลี่ยนวิธีที่เรามองและจดจำประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาไปตลอดกาลหรือไม่
นี่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของอนาคต
แต่เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน ที่ซึ่งเส้นแบ่งระหว่างโลกแห่งความจริงและโลกเสมือนกำลังผสานเข้าด้วยกันจนแทบจะแยกไม่ออกค่ะ